สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนนภัสวรรณ Channel นะครับ โดยกับผมช่างโจนะครับ วันนี้ผมก็จะพามากราบนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ด้านหน้า วัดพระแท่นก็จะเป็นวัดพระยืนนะครับ วัดพระยืนแล้วก็จะมีวัดพระนอนนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็มีวัดพระแท่นนะ พระแท่นศิลาอาสน์ก็ ด้านนี้ก็จะเป็นวัดพระยืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการ ของวัดพระยืนนะครับ <coughs> ก็มี บริจาคกระเบื้องนะครับ แล้วก็มี ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ ด้านนี้ก็จะมี ขนมนะครับ พุทรากวนนะครับ พุทรากวน แล้วก็ ข้าวแคบนะครับ ข้าวแคบ นี่ครับเข้ามาด้านในก็คือนมัสการวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ทุกปีจะมีกองอำนวยการอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ ปีนี้ย้ายถอยออกมานะครับ ถอยออกมาด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการนะครับ ให้ บูชาธูปเทียนนะครับ บูชาธูปเทียนกราบไหว้นะครับ แล้วก็ จะมีการ บริจาค นะครับ บริจาคที่ดิน บริจาคโลงศพ แล้วก็ บริจาคกระเบื้องนะครับ นี่ครับกองอำนวยการนะครับ ผมมาก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า 9 โมงเช้านะครับ
วิหารหลวงวัดพระแท่นศิลาอาสน์
อันนี้จะจุดธูปเทียนบูชาตรงนี้นะครับ
เกิดการ เราก็มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทำบุญโลงศพเชิญธูปหรือการทำบุญทำบุญโลงศพ
แล้วก็ พาเข้าไปด้านในวัดพระแท่นนะครับ พระแท่น
จาก ที่ไหนกันที่ไหนก็มาดูบารมีคุณสาธุของเรา
<coughs> ด้านในอันนี้ก็จะเป็นพานบายสีนะครับด้านหน้านะครับ
ที่ดำเนินทางมาได้
บายสีแล้วก็จะมี
ดีกับทางวัดแห่งนี้
ถัดมาก็จะมีผ้าป่า
เรียนไม้ยังไงก็เป็นบุญหล่อต้นละเลือดครับ
นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น
ได้ไปไหนกันได้ก็
ถวายผ้านะครับแล้วก็
มาไหว้ให้กับ
ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ
ไหว้พระที่พระเทศนา
นี่ จะพาไปชมด้านในนะครับ
ยัง แล้วก็ร่วมทำบุญ
ด้านในของวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ
ร่วมกันทำบุญถวายผ้าไตร
ถอดรองเท้านะครับ
ร่วมกันที่สิ่ง
ถอดรองเท้าก่อนขึ้นนะครับก่อนขึ้นไปด้านบน
เป็นปัจจัยในสำนัก นั้นเป็นบุญต้นไม้
ทางลงก็จะมีสองด้านนะครับ
ทางนั้นได้ทำบุญกับเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรา
เป็นวัดที่ สวยงามนะครับ แล้วก็จะ
เราก็จะได้นำผ้าไตรไปถวายกับพระที่อยู่ข้างในหรือนอกได้หมดเลย
อันนี้แผ่นทองนะครับ แผ่นทองจะไป แปะข้างในนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น
เราก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ถวายสังฆทานนะครับถวายสังฆทานด้านนี้
ได้เจ้า
แล้วก็
เราจะได้เป็นญาติในพระพุทธ
อีกด้านก็จะเป็น
ด้วย
มาชมด้านในกันเลยนะครับ เข้าไปด้านในก็ จะเป็น พระแท่นศิลาอาสน์นะครับ เข้าไปกราบไหว้นะครับ แล้วก็จะพาไปชมโดยรอบๆนะครับ ด้านในภายในก็ ภายในโบสถ์นะ <coughs> ก็สวยงามนะครับ สวยงาม หรือว่าหลายๆท่านยังไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้ผมก็จะพาไปชมด้านข้างนะครับ แล้วก็ไปชมพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ก็คือ นะครับตรงนี้เนาะ เราไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ จะเห็นชัดไหมเนาะ นี่นะครับพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ก็จะมี เหรียญนะครับเหรียญ โยนลงไปเนาะ ก็พามาชมโดยรอบๆนะครับปิดทองก็จะปิด ด้านนี้นะครับด้านนี้ ทางขึ้นปิดทองนะครับก็จะมีพระพุทธรูปไว้ หลายองค์นะครับ หลายองค์ มีแต่พระพุทธรูป เก่าแก่นะครับตั้ง อยู่นะครับให้กราบไหว้สักการะนะครับปิดทองนะครับเลือกปิดได้ นะครับ เสร็จแล้วก็จะพามาด้านล่างนะครับ ด้านล่างอันนี้โดยรอบๆด้านบนนะครับ <coughs> ลงไปด้านล่างนะครับจะเป็น ด้านนี้จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะหุ่นขี้ผึ้งจำลองนะ จำลองของหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่มั่นภูริพัตโตนะครับ แล้วก็สมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ อันนี้จะเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ แล้วก็จะมีครูบาศรีวิชัยนะครับ แล้วก็ ด้านนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด แล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ เหมือนมากนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าของ พระแท่นศิลาอาสน์นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ ข้าวเกรียบมาปิ้งกันนะ
นี่นะครับของ
หลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็จะได้ข้าวเกรียบมาปิ้งนะครับ
เที่ยง
แล้วก็
นะได้ละ
พุทรากวนนะครับ
ก็จะองค์ลงองค์ลงขึ้นมา
ข้าวเกรียบ
อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
มาปิ้งนะครับ
เอาไม่พอง
ก็จะประมาณนี้เนี่ยปิ้งไฟอ่อนๆนะครับ
แล้ว
แต่ ข้าวเกรียบข้าวแคบนะครับ ข้าวเกรียบหรือเปล่าเนาะก็จะไม่พองเยอะนะครับไม่เหมือน ของทางอีสานนะครับของทางอีสานจะพองขึ้นมานะครับ ข้าวโป่งนะครับทางอีสานจะเรียกว่าข้าวโป่งเนาะ สุดท้ายก็นี่นะครับ มาจาก งานพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ งานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
แล้วเขาก็จะม้วนแบบนี้
ขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
แก้มหยิบจานมาให้แม่หน่อย
แต่ว่า นี่นะครับสุกแล้วนะครับ